พ่อฟลุค เผยน้องอชิพาสาวข้างกายมาเปิดตัวในสถานะอะไร เรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งหล่อจนสาวๆหลงและเอ็นดูกันทั้งประเทศ อย่างน้องอชิ อชิรวัตรลูกชายคนโตของพ่อฟลุค เกริกพล และแม่โบชยาดา โดยเราจะเห็นว่าน้องอชินั้นโตแล้วหล่อและน่ารัก สาวๆเทใจให้รัวๆเลย และก่อนหน้านี้มีประเด็นฮือฮาทำสาวๆอกหักทั้งประเทศ เมื่อเห็นแม่โบโพสต์ภาพ มีสาวข้างกายหน้าตาน่ารัก ผิวดี ไปเที่ยวด้วยกันทุกทริป โดยล่าสุดนั้นพ่อฟลุคได้ออกมาเปิดใจพูดถึงประเด็นนี้แล้ว ซึ่งบอกว่าน้องอชิพามาเปิดตัวในฐานะเพื่อน อชิบอกว่าเป็นแค่เพื่อน นอกจากนี้พ่อฟลุคก็ได้ขอโทษหลังทำให้สาวๆหลายคนอกหัก ไม่รู้เรื่องเพราะไม่รู้ว่าลูกชายฮอตขนาดนี้ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ของน้องทั้งสอง จะเป็นอย่างไรต่อไป สาวๆก็คงต้องจับตามองดูอยู่เรื่อยๆ